ค่ะมาดูการลบพหุนามกันบ้างดีกว่านะคะ ข้อนี้ c ลบ d นะคะ c ตัวแรกก็คือพหุนาม 4x กำลัง3ลบ 7x กำลัง2บวก 8x บวก6ลบด้วย d นะคะ d แทนด้วยพหุนาม 3x กำลัง4ลบ 4x กำลัง3บวก 7x กำลัง2ลบ8นะคะ ขั้นแรกเลย เราก็ต้องเคลียร์เครื่องหมายลบก่อนเนาะก็กระจายเข้าไปพหุนามนี้มีทั้งหมด4พจน์ดีกรีสูงสุดก็คือ4แสดงว่านี้เป็นพหุนามดีกรี4นะคะ ปึ๊บโยงเส้นมานิดนึงเนาะ จากนั้นนะคะตัวหน้าของเราคือตัว c เนี่ยไม่ได้ทำอะไรก็เขียนมาเลย 4x กำลัง3ลบ 7x กำลัง2บวก 8x นะคะบวก6มาดูการกระจายเครื่องหมายลบเข้าไปในวงเล็บก็คือเอาลบไปคูณทุกตัวนั่นแหละดังนั้นลบคูณ 3x กำลัง4ก็ติดลบ 3x กำลัง4ลบคูณลบได้บวกก็บวก 4x ยกกำลัง3ลบคูณบวกได้ลบก็ลบ 7x กำลัง2ลบคูณลบได้บวกก็บวก8เคลียร์วงเล็บเคลียร์เครื่องหมายลบกันเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาเช็คพจน์คล้ายดีกว่า เริ่มต้นที่ดีกรีสูงสุดกำลัง4มีพจน์เดียวตอบได้เลยขยับขึ้นมานิดนึงนะคะ กำลัง4เราก็ตอบได้เลย กำลัง3มี2พจน์แสดงอันนี้ต้องคิดเนาะ ต่อมากำลัง2ก็มี2พจน์ก็ต้องคิดเช่นเดียวกัน มาดู x กำลัง1มีตัวเดียวตอบได้เลยแล้วก็ค่าคงที่ เห็นไหมคะพอเราเคลียร์การลบกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็แค่เช็คพจน์คล้ายเฉยๆถ้าไม่มีพจน์คล้ายกันก็ตอบได้เลยนะคะฉะนั้นตอนนี้เรามาเขียนคำตอบกันดีกว่านะคะ เริ่มต้นที่เวลาเราเขียนพหุนามมันจะเขียนเรียงจากดีกรีสูงสุดไปหาน้อยสุดนะคะดังนั้นก็กำลังสูงสุดกับลบ 3x ยกกำลัง4มาดู x กำลัง3ดีกว่าก็จะเป็น4บวก4เท่ากับ8ก็บวก 8x ยกกำลัง3กำลัง2นะคะลบ 7x กำลัง2แล้วก็ลบอีก 7x กำลัง2ได้เป็นลบ 14x ยกกำลัง2นะคะมาดูนิดนึงลบ7ลบ7บางคนตอบ0มันไม่เท่ากับ0นะคะลูกเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราสตาร์ทที่0ปึ๊บ ไปลบ7แล้วก็ไปต่ออีกลบ7ก็ต้องได้ลบ14นั่นเองเคลียร์เนาะต่อมาค่ะ x มีตัวเดียวไม่มีพจน์คล้ายตอบเลยก็บวก 8x ต่อมาบวก6บวก8ก็มีค่าเท่ากับบวก14นะคะก็ง่ายๆแค่นี้เองนะคะอันนี้ก็ เป็นการบ้านนะคะหรือเป็น homework ให้ฝึกทำดูนะคะเดี๋ยวเรามาทำข้อ6ด้วยกันดีกว่านะคะ 2a ลบ b นะคะวิธีการแรกเลยเราก็ก่อนจะหา 2a ลบ b เราก็ต้องหาอะไรก่อนหา 2a ก่อนนั่นเองหา 2a คือการนำ2ไปคูณกับพหุนาม a นะคะก็คูณเข้าไปทีละตัวเลย ตามเส้นที่คุณพี่ปอโยงเลยนะคะ โอเค มาเขียนคำตอบใช้สีฟ้าดีกว่าก็จะเป็น 2x ยกกำลัง 4 บวก 4x ยกกำลัง 2 บวก 8x ลบ 5 ตัวแรกนะคะเรากระจาย 2 แต่ตัวที่2นะคะ ตัว b ของเราลบด้วย b ก็เอาลบกระจายเข้าไปจะได้ทำทีเดียวเลยเนาะ เอาลบกระจายเข้าไปดูค่ะ ขอเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ ได้เป็นอะไรเนี่ย ได้เป็นลบ 5x ยกกำลัง 3 ลบคูณลบได้บวก 6x กำลัง 2 ลบคูณบวกได้ลบก็ลบ 7 จากนั้นก็มาเช็คพจน์คล้ายเนาะ กำลัง 4อ่ะมีตัวเดียวตอบเลยกำลัง 3 มีตัวเดียวก็ตอบเลย มาดูกำลัง 2อ่ะมี 2 ตัวเนาะต้องคิด กำลัง 1 มีตัวเดียวตอบได้เลยค่าคงที่คือลบ 5 กับลบ 7เอาเขียนคำตอบก่อนดีกรีสูงสุดคือดีกรี 4 เนาะก็เขียนเลยเพราะว่าอะไรคะติ๊กแล้วว่าไม่มีพจน์คล้ายตอบได้เลย ลบ 5x ยกกำลัง 3 บวก 4 บวก 6 เป็นบวก 10 ก็บวก 10x ยกกำลัง 2 ต่อมา 8x นี่ติ๊กถูกแสดงว่าไม่มีพจน์คล้ายตอบได้เลยนะคะ ลบ 5 ลบ 7 ก็ได้เท่ากับลบ 12 นะคะ ก็จบไปนะคะสำหรับการทบทวนเรื่องการบวกลบพหุนามนะคะ โอเคค่ะ